I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know.
คูอ่างตลอดครับผม เสียงเล็กคูอ่างตลอด แต่นกเหนียวนะครับผม มีคนมาต่อเยอะ แต่ตามยังเอายังไม่ได้ครับผม เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับผม โอ้ยเฮ้ยอย่างดีเลย อันนี้ต้นนี้เนี่ย
เออ
เออว่ะ
นี่ไง
นี่ไงนี่ไง เฮ้ยเขาชัว
ขอชัว เยอะ ลั่นปีซะ
เฮ้ยมาสองมาสองแล้ว นี่มาสองแล้ว
เออ
นี่แหละ
บินหานกบินแล้วหานกบิน
เศษเศษล่อนแล้วล่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียกเลย
เออ นู่นครับคูอ่างตลอดครับ ยกปีกเทพนมอาบแดดครับผม เหนียวจริงๆตรงไหน
บ้านตัวเองอ่ะ บินมาอาบแดด
นกต่อเหรอเฮ้ยรู้ทันมาแล้ว นู่นครับผม คูอ่างตลอดครับผม มาแล้วครับ แต่รู้สึกว่า จะเหนียวนกรู้ว่าผม นู่นครับ เรียกอยู่นะครับ
โอ้นั่นเดียว
ไม่ใช่เหยี่ยวไม่ใช่เหยี่ยว เรียกอยู่นะครับผม
นกคงไม่ตกใจไม่เลย
เรียก เรียกแต่รู้สึกว่าจะไม่เข้าใกล้ครับผม นี่ครับ ไอ้สามอยู่นี่ครับผมส่วนตัวนี้ครับผมตัวนี้มามอง หมอบหมอบ แล้วก็นิ่งกิ๊บ หมอบนานมาก
ไม่ร้อนหา
เออสงสัยจะเหนียวจริงๆตามที่เขา ต่อกันนั่นแหละที่ก็ต่อไม่ได้เนี่ย
เหนียวคือบินเกาะตรงไหนเหนียวตรงนั้นน่ะคือไม่บินออกเลย <laughs> คือตีนเหนียว <laughs> ตีนเหนียว
ทากาวมาเปล่าวะ โอ
จับตรง้ไหนเหนียวตรงนั้น
ย ตายตายตาย